แบ้ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ Konluk lamchee ครับ สายมื้อนี้ Konluk lamchee พาพี่พาน้องมาเบิ่งในส่วนของกอกล้วย ก่อนอื่นอย่าย้าน Konluk lamchee เด้อ เห็นหน้าตาจั่งซี้ อึดหลับอึดนอน ย้อนไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ มา ก็เลยนอนดึก <laughs> เอาพี่น้อง บ่เป็นหยังนะครับ เว้านัวหัวม่วน เว้าม่วนชวนหัวนะครับ คลายเครียดแต่ละมื้อแต่ละเว็น แต่ว่าหลังจากมื้อวันที่ 25 มาก็สิบ่มีผู้ใดเครียดดอกเนาะ <laughs> หมานๆ ไปตามกัน เอาพี่น้องมา พี่น้องครับ ที่ Konluk lamchee อยู่เนี่ยนะครับ จะอยู่ในส่วนของกอกล้วย ต้นกล้วยนะครับ พี่น้องเด้อ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย มันสะท้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่ พี่น้องครับ ใบกล้วยที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เป็นใบสีเหลืองนะครับ ใบสีเหลือง ปกติ ใบกล้วยต้นกล้วยนะครับ จะมีสีเขียวจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะครับ สีเขียวขจีจั่งซี้ล่ะนะครับ บัดนี้พี่น้อง Konluk lamchee ก็เลยแปลกใจเอะใจว่ากอกล้วยต้นเนี่ยนะครับ พี่น้องเห็นบ่ ที่พี่น้องเห็นเนี่ยนะครับ กอกล้วยด้านหลัง Konluk lamchee ยืนอยู่เนี่ยนะครับ ที่ด้านหลัง Konluk lamchee ยืนอยู่เนี่ยนะครับ เป็นต้นที่ว่ายังบ่ทันได้ตายเลยครับพี่น้อง เป็นต้นที่ว่ายังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ ลำต้นเขียวนะครับ ที่นี่ลองมาดูว่าในส่วนของก้านกล้วยนะครับ ก้านกล้วยหรือใบกล้วยนะครับ มีทั้งหมดอยู่นี่ประมาณสามสี่ต้นนะครับพี่น้อง ต้นกล้วยอยู่นี่มีประมาณสามสี่ต้น แต่ถ้าว่าภายในต้นเดียวกันเนี่ยนะครับ บางก้าน บางกิ่งก้านก็มีสีเขียวนะครับ พี่น้อง จะมีสีเขียว บางกิ่งก้านก็มีสีเหลืองจั่งซี้ เขียนในส่วนของ Konluk lamchee ให้พี่ให้น้องป้องปายเบิ่งนี่เห็นบ่ นี่ครับพี่น้องนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็สีเหลืองนะครับ สีเหลืองทั้งก้านเลยเด้อครับพี่น้อง เนี่ย สีเหลืองทั้งก้านเลยพี่น้องเห็นบ่ครับ สีเหลืองทั้งก้านเลยนะครับ นี่จั่งซี้ สีเหลืองทั้งก้านเลย มาที่นี่เหตุผลเนี่ยให้พี่น้องเห็นบ่ เป็นสีเหลืองทั้งก้านเลยเด้อครับ พี่น้องป้องปาย เป็นทั้งก้านเลย อันนี้ก็กำลังจะเหลืองนะครับ ทั้งพุ้นก็เป็นสีเขียวนะครับ เขียวแน่เหลืองแน่ พี่น้องเห็นบ่นะครับ เขียวแน่เหลืองแน่ ทั้งปีนกล้องทั้งหงายกล้องให้พี่น้องป้องปายเบิ่งละนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าครับพี่น้อง เป็นกล้วยน้ำว้า บัดที่นี่หมายถึงว่าลำต้นเดียวกันเนี่ย มีทั้งก้านเขียว ก้านเหลือง ใบเขียว ใบเหลือง จะเกิดจากสาเหตุอิหยังครับพี่น้องป้องปายนะครับ คันว่าขาดน้ำก็บ่แม่น เพราะว่าฝนตกซุมื้ออยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ เขาเป็นโรคราหรืออิหยังบ่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากถามพี่น้องป้องปาย ชาวฮั้วชาวสวน ชาวเกษตรกรนะครับ คอมเมนต์มาบอก Konluk lamchee เนี่ยนะครับ เนี่ยจังซี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ใบก็ใบเขียวสมบูรณ์ดีอยู่จังซี่ ลำเดียวกอเดียวกันครับเด้ครับพี่น้อง ทั้งพุ้นกะใบเขียว ลำเดียวกอเดียวกันนะครับพี่น้อง บัดนี้หมู่นี้เพิ่นเป็นสีเหลืองนี่พี่น้องป้องปายเห็นบ่ครับนี่ เพิ่นเป็นกิ่งก้านสีเหลืองเห็นบ่ นี่ครับ เนี่ย ย่อยยำยางนี่เป็นสีเหลือง กอเดียวกันเด้ครับพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ กอเดียวกันครับ เกิดจากสาเหตุหยังนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจาก Konluk lamchee ออกสตูดิโอมา ก็เลยนำพี่นำน้องมาเบิ่งกล้วยนี่แหละ <laughs> เอาละครับพี่น้องป้องปาย สำหรับคลิปนี้ผม Konluk lamchee ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อนะครับ อย่าว่าจังซั่นซี้นะครับ ให้พี่น้องได้ซื่นได้บานกัน อย่าไปซีเรียสเครียดหยังมากมาย เฮ็ดมื้อนี้ให้มันดีที่สุดนะครับ ก่อนจากกันเช่นเคยเหมือนเดิม พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ร่ำรวยทั่วหน้า กลับมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อครับ สวัสดีครับ แบ๊ะ แบ๊ะ <laughs>